สุวุฒิใคร่ครวญ สโมสรเมืองทองยูไนเต็ด มาโค บอลินี สโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ด สัสลักษณ์ไหประโคน สโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด สุพนันท์บริรัตน์ สโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี สันติภาพจันง่อม สโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ด อิรฟานดอเลาะ สโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ด เอเลียสดอเลาะ สโมสรบาหลียูไนเต็ด กองกลาง คณะคำยก สโมสรเมืองทองยูไนเต็ด เจริญศักดิ์วงกร สโมสรเซเรโซโอซาก้า ชนาธิปสงกสิน สโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ด เบนจามินเดวิด สโมสรอุทัยธานี เอฟซี พิธิวัฒน์สุกิจธรรมกุล สโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด พรีดล ฉ่ำรัศมี สโมสรการท่าเรือ เอฟซี วรชิตคณิตศรีบำเพ็ญ สโมสรการท่าเรือ เอฟซี สุภโชคสารชาติ สโมสรฮอกไกโดคอนซาโดเรซัปโปโล เอกนิษฐ์ปัญญา สโมสรเออิเมะ เอฟซี กองหน้า กรวิทย์ ทัศา สโมสรเมืองทองยูไนเต็ด ปรเมศวร์อาจวิไล สโมสรเมืองทองยูไนเต็ด สุชัยใจเด็ด สโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ทั้งนี้นักกีฬาที่มีรายชื่อดังกล่าวจะต้องเดินทางมารายงานตัวที่โรงแรมโนโวเทลฟิวเจอร์พาร์ครังสิตในวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสอง นาฬิกา และทำการฝึกซ้อมต่อในช่วงเย็นที่ บี จี Training Center หรือ ฟีฟ่า Day เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ สอง ถึงวันที่ สิบมิถุนายน
ใน ช่วงเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นผู้เกี่ยวข้องสื่อแฟนบอล
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยโปรแกรมการแข่งขันทีมชาติไทยในเดือนมิถุนายนมีดังนี้
ก็ได้ใช้โอกาสนี้ในการ ขอบคุณแฟนบอลแฟนบอลและผู้ติดตาม
อุ่นเครื่อง International Exhibition Match
ทุกท่านที่เกี่ยวข้องใน
ไทยพบกับอินเดีย
ครั้งนี้ครับ
วันที่ สี่ มิถุนายน
いつも我々はじめ各代表の
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาสิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที
活動に対して
ณ สนามธรรมศาสตร์สเตเดียม
ご協力をいただき本当にありがとうございます。
เอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกกลุ่มดี
แล้วทุกครั้งที่มีการเข้าแคมป์ทีมชาติ
นัดสองพบเติร์กเมนิสถานพบไทย
รุ่นก็ขอได้ได้รับความร่วมมือจาก
วันที่สิบมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ภาคส่วนต้องขอบคุณมากๆครับ
เวลายี่สิบสอง นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย
毎試合一試一時に協力受け入れてくださり本当に。
ที่สนาม อัสกาบัตสเตเดียม ถ่ายทอดสดผ่านทาง True Vision Now ไทยรัฐทีวี และ บี จี Sport Next Sport รายงาน